วันนี้เหนื่อยจัง
แล้วทำไมท่านถึงปลอมตัวมาเป็นคนเก็บขยะแบบนี้ล่ะ
ข้าจะลองใจคนสมัยนี้
วันนี้เราไปสมัครงานที่บริษัทกันเถอะ ใช่
ใช่ นั่น คนเก็บขยะ
ใช่ ไปทักทายมันดีกว่า ไปกันเถอะ
เร็วๆต้องกูหาพ่อมึงไอ้ที่ดม
นี่ คนเก็บขยะ
สกปรกว่ะหลบทางให้ผู้ข้าเดินไปไอ้พวกคนเก็บขยะชั้นต่ำ
มึงจะเอาวะ
พวกแกจะมารังแกคนที่ไม่มีทางสู้นี่นะ มารังแกฉันดีกว่ามา
ไปกันเถอะอย่าเสียเวลากับพวกชั้นต่ำ
ส่งยังแม่
แล้วตก
มากลับบริษัทกันเถอะ
ไปไปเรากลับกันเถอะ กันก่อน
โอเค
โอ้ สายแล้วรีบไปดีกว่า มองไงกูจิ้มตาแตกอ่ะ
ประธานมีคนมาเยอะเลย
ไม่นับหรอก นั่นมันคนเก็บขยะเมื่อกี้นี่นะ ใช่
คุณมาทำอะไรที่นี่
มาสมัครงานครับผม
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท
สวัสดีครับ
คุณมาทำอะไรที่นี่
มาสมัครงานครับผม
เชิญครับผู้
ครับ
และสามคนนั้นมาทำไม
มาสมัครงานครับ
ซันเริ่มงานวันนี้นะ
จริงเหรอครับ
เออ
แล้วพวกผมล่ะครับ
อ๋อ ผมไม่รับครับ
พวกผมสามคนต้องขอโทษจริงๆครับให้โอกาสผมนะครับ
ไม่ครับ
พวกผมสามคนต้องขอโทษด้วยนะครับ ให้โอกาสพวกผมสามคนนะครับ
ไม่รับครับ